สวัสดีพี่น้องป้องปาย ทุกสองทุกคน ติดตามช่อง ร้านเสริมสวยรัชนีกรซาลอนนะคะ ดูสิ โซนิกหวานเย็นทำอะไรคะ โซนิกหวานเย็นทำอะไร
ถ่ายดูครับถ่ายดูนะอะไรเอ่ย ผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน
เหรอ
ใครส่งอะไรมาครับเนี่ย
ทำอะไร
ใครส่งอะไรมาครับ ใครส่งอะไรมาครับ ไม่รู้เลยนะ เขาส่งอะไรมาให้ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไปดูสิ
โอ้แกะยากอ่ะ แพ็คย่างดี แพ็คมาอย่างดีอะทุกคน นี่ มันจะเป็นสีอะไรครับเนี่ยสีชมพูหรือเปล่า
เหรอ
ทำไมมันบอกสีแดงครับ ทำไมมันบอกว่าสีแดงล่ะ เฮ้ยลุ้นลุ้น เฮ้ย โอ้ โห
สีชมพูจริงๆ
อย่างแจ่ม
สีชมพูจริงๆไปดูสิ หวานเย็นไหม เอาไปเทียบดูสิ หวานเย็นไหม รอหวานเย็นแล้วค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเว้ย
ไปไป หวานเย็น
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ปิดชิปด้วยสิ ปิดชิปหน่อย
พบกันตอนใส่เสร็จนะครับ พรุ่งนี้ครับจัดใส่ครับ โอ้โห
ฝากติดตามด้วยนะคะช่อง YouTube ร้านเสริมสวยรัชนีกรซาลอนนะคะ
ถ่ายรูปไปเห็นไหม ไปสิไป
หรือ
ลง TikTok
มีอีกช่องหนึ่งน้อง มีอีกช่องหนึ่งนะคะ บ้านสวน รัชนีกรซาลอนนะคะ
ไปใส่
ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย